รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต้านสันติสุข โดยศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอเรื่องการทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นความผิดมหันต์ในอิสลาม นับตั้งแต่เหตุการณ์เกิดระเบิดหน้าโรงเรียนบ้านตาบา เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ต้องเสียชีวิตจำนวนสามราย คือนายมะเยง วะบะ เด็กหญิงสุมินตา วะบะ ซึ่งเสียชีวิตทันทีในสถานที่เกิดเหตุ และนายตันมีซี มะดาโอะ พ่อค้าขายขนมโตเกียวบริเวณโรงเรียนบ้านตาบา วัย ยี่สิบสาม ปี ได้ถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะ นำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตากใบ โดยอาการของนายตันมีซีหนักมาก จนหมอต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก การจากไปของนายตันมีซี ทำให้เด็กชายวินดานมะดาโอะ ลูกน้อยวัยเพียงแปดเดือน ต้องกำพร้าพ่อ และต้องอยู่กับนางรอฟิซัมมะดาโอะ ภรรยาของนายตันมีซีเพียงลำพัง ซึ่งต้องแบกรับภาระการเลี้ยงดูลูกน้อยเพียงคนเดียว พี่สาวของตันมีซี ได้กล่าวว่า นายตันมีซีเป็นคนขยันทำงาน รักครอบครัวมาก ทำงานขายขนมจนเก็บเงินสร้างกระท่อมหลังเล็กๆ อยู่ด้วยกันกับครอบครัวสามคน และเพิ่งจะได้ซื้อเครื่องซักผ้าและตู้เย็นมาใช้ เขาพยายามขวนขวายทำงานสุจริตเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวให้ดีที่สุด เท่าที่ชีวิตชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปีจะทำได้ การหลั่งเลือดและการทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์ เป็นความผิดมหันต์ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ผู้ที่กระทำเยี่ยงนี้ได้ ย่อมไม่ใช่มุญาฮิด หรือผู้ที่ต่อสู้ในวิถีทางแห่งอิสลาม หากเป็นเพียงฆาตกรเลือดเย็น สุดโต่ง ไร้มนุษยธรรม อัลเลาะห์ทรงกล่าวไว้ความว่า และผู้ใดที่ฆ่าผู้ศรัทธาโดยเจตนา แน่นอน ผลตอบแทนของเขา คือการทรมานในขุมนรกตลอดกาล และอัลเลาะห์ทรงพิโรธ สาปแช่งเขาผู้นั้น โดยการลงโทษที่ใหญ่หลวง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า